เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ หลายๆคนคงจะเห็นข่าวกันแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่จะมีการอัปเดต patch วันที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้ของทางตัวเกม Seven Knights Rebirth สำหรับการแจกใบเลือก Seven Knights เจ็ด ใบ ซึ่งเราจะเลือกตัวละครอะไรดี และแต่ละตัวเนี่ยมีบทบาทยังไง เลือกแบบไหนถึงจะคุ้มค่าที่สุด ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up
หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบพี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ
โอเคครับเพื่อนผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตกใจกันพอสมควรนะครับสำหรับการแจกหนักในวันที่ สิบสาม พฤศจิกาที่จะถึงสำหรับการอัปเดต patch ของทางตัวเกม Seven Knights Rebirth ในการแจกใบเลือก Seven Knights ฟรี เจ็ด ใบนะครับ เพียงแค่เพื่อนนะครับล็อกอินต่อเนื่องครับเพื่อนๆก็สามารถเลือก Seven Knights ได้เลย ซึ่งในเหล่าของ Seven Knights ครับมีตัวละครอะไรกันบ้างครับ โดยปกติแล้วนะครับเหล่า Seven Knights นะครับจะมีอยู่ประมาณนี้ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีบทบาทแตกต่างกันไป และในวันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าจะเลือกใครแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคุ้มค่าที่สุด แต่ละตัวเก่ง C ไหนจะ ซี สอง หรือว่าจะ ซี หก หรือว่าจะเลือกทุกตัวเลือกกระจัดกระจายหรือปั้น ซี สอง กันก่อน เดี๋ยวนี้ครับเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันก็ไปรับชมคลิปครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับ อันดับแรกครับเราจะต้องพูดถึงตัวละครที่รู้สึกว่าเป็นตัวละครที่คุ้มค่าในการปั้นสูงที่สุด เพราะว่าการเลือกเจ็ดใบครับแสดงว่าคุณจะต้องเลือกหนึ่งในตัวละครเนี้ยครับอย่างน้อยเนี่ยหกตัวเพื่อที่จะทำการอัพให้ตัวนั้นครับเป็น ซี หก นั่นเอง ตัวละครที่รู้สึกว่าในการปั้น ซี หก ที่คุ้มๆเนี่ยผมเลือกออกมา สาม ตัวละครหลักๆครับโดยประกอบไปด้วยในส่วนของลูดี้นะฮะราเชล แล้วก็วาเนซ่าถามว่าทำไมเราถึงโฟกัสเลือก สาม ตัวละครนี้ครับ ขอพาทุกคนนะครับไปดูในส่วนของตัวละครรูดี้กันหน่อยละกันครับสำหรับตัวละครรูดี้ครับก็จะเป็นตัวละครสายแท้งนะครับผมซึ่งความสามารถหลักๆเขาครับนั่นก็คือการลดระยะเวลา buff นะครับมีหมดสติแล้วก็ในกรณีที่เราปลด C ให้กับตัวละครเขานะฮะก็คือในกรณีที่เป็น ซี สอง ครับระยะเวลาการลิงก์เนี่ยจะกลายเป็น สาม turn จากปกติเนี่ยสอง turn ซึ่งการลิงก์ครับคือได้รับความเสียหายโดยจะแบ่งความเสียหายของพันธมิตรที่มีผลลิงก์เนี่ยอย่างเท่าเทียมกันจะเรียกว่าง่ายครับว่าเป็นตัวละครที่มาในรูปแบบของทีมถึกทีมยืน ใช้ไต่หอได้นะครับผมแล้วก็ในกรณีที่เป็น ซี หก ครับมันจะเป็นการคุ้มกันการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง สอง turn หรือเรียกง่ายครับว่าสถานะต่างๆที่เราจะต้องเจอเนี่ยมันจะแทบไม่มีผลเลยทั้งทีมเรานะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกง แต่ความสามารถเนี่ยครับมันจะเป็นความสามารถในกรณีที่ เราปลด ซี หก อยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่ใครไม่มีตัวละครเลยนะครับ อยากได้ตัวละครแต่อย่าลืมว่ารูดี้เนี่ย login แล้วก็แจกฟรี ซึ่งผมได้มาแล้วหนึ่งตัว เราจะต้องเลือกอย่างน้อยอีก หก ใบนะครับ เพื่อที่จะเอารูดี้ให้เป็น ซี หก นะครับ ความสามารถที่เฉิดฉายสุดๆจริงๆครับรูดี้มันจะเป็น ซี หก เท่านั้น ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเล่นทีมถึกหรือว่าผมไว้ก่อนเอาตัวละครอื่นก่อนดีกว่าไหมก็สามารถเลือกได้นะครับซึ่งในส่วนนี้ครับเราจะต้องดูองค์ประกอบอื่นๆกันด้วยในทีมของเรา แต่ในส่วนตัวแล้วนะครับถ้าจะเลือกก็เหมาะสำหรับทีมถึกมากที่สุดนะครับและก็จะต้องเป็น ซี หก ด้วยนะครับผมตัวละครต่อมาครับตัวที่สองนะครับที่ผมเลือกขึ้นมานะครับผมนั่นคือตัวละครน้องราเชลตัวละครน้องราเชลนะครับผมก็จะเป็นตัวละครธาตุมืดซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าธาตุมืดเนี่ยมันมีความหลากหลายในการเล่นไว้ทุกคนเอาไปคอนเทนต์ต่างๆก็ได้ครับไต่ด่าน พี วี อี ไต่หอหรือว่าเอาไว้ใช้ในคอนเทนต์ตีบอสกิลคอนเทนต์กิจกรรมกิลต่างๆได้หมดเลยและที่สำคัญครับราเชลเป็นตัวละครที่แจกฟรีเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับที่เป็น ซี ศูนย์ ระหว่างทางถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีการสุ่มได้ตัวละครน้องมาสามารถเอามาเลือกต่อเพิ่มเติมเพื่อจะทำให้ตัวละครน้องครับเป็น ซี หก ได้เร็วยิ่งขึ้นถามว่าทำไมนะครับเพราะว่าในส่วนของความสามารถที่เป็น ซี สอง กันก่อนนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเพิ่มนะครับระยะเวลาลดป้องกันนะครับกลายเป็นสี่ turn แล้วก็ระยะเวลากายภาพเบาบางเนี่ยจะกลายเป็นสี่ turn ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับมันจะทำให้ทีมกายภาพเนี่ย ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าตัวละครราเชลจัดว่าเป็นตัวละครที่มีความหลากหลายในการใช้งานบิวได้หลากหลายทีมมากๆครับและที่สำคัญครับในกรณีที่เป็น ซี หก ครับเขาจะทำการเพิ่มจำนวนศัตรูนะครับหรือว่าเพิ่มจำนวนเป้าหมายในการโจมตีนะครับจากเป้าหมายเดียวนะครับเป็นการโจมตีสามเป้าหมายซึ่งมันจะเอาไว้แก้ทางในกรณีที่เราลงดันกิลนะครับผมหรือว่าตีคอนเทนต์กิลต่างๆครับเวลาเป็นแบบว่าป้องกันตัวตีเป้าหมายเดียวครับแต่ราเชลตีสามเป้าแล้วก็ไม่มีผลในส่วนนี้ซึ่งมีอะไรบ้างครับลดพลังโจมตีทั้งหมดครับปริมาณความเสียหายและที่สำคัญครับมีสถานะเผาไหม้ใส่ด้วยซึ่งตัวละครน้องครับถ้าจะเลือกถึงความหลากหลายเนี่ยผมแนะนำว่าราเชลเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่คุ้มค่าต่อการใช้งานมากๆครับช่วงแรกก็ได้ใช้หลังจากนั้นก็ได้ใช้คอนเทนต์กิลได้ใช้หลากหลายมากๆเลือกแล้วยังไงก็ได้ใช้งานน้องแน่นอนเลยนะครับผมตัวละครตัวต่อมาครับตัวที่สามนั่นก็คือวานเนซ่า สำหรับตัวละครน้องวานเนซ่านะครับเพื่อนๆก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวละครน้องเนี่ยเหมาะสำหรับทีมสายเวทมากๆครับปัจจุบันแล้วนะครับทีมที่ผมใช้ครับยังคงได้ใช้น้องต่อให้น้องจับเป็นแค่ ซี ศูนย์ ก็ตามครับแต่ในส่วนของตัวละครน้องวานิซ่าครับมันจะมี choice ให้เพื่อนๆเลือกนะว่าเพื่อนๆจะใช้ในกรณีที่เป็น ซี สอง ก่อนหรือจะใช้ในกรณีที่เป็น ซี หก เลยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงในกรณีที่เป็น ซี สอง กันหน่อยกันนะครับสำหรับ ซี สอง ครับก็จะเป็นการขจัด buff สอง อันโดยที่อัตราสำเร็จครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปกตินะครับโจมตีศัตรูสามตัวอยู่แล้วนะครับเพิ่ม cooldown skill อยู่แล้วนะครับแถมถ้า up level ครับเพิ่ม cooldown เป็น ยี่สิบสาม วิโอ้โหนานขึ้นกว่าเดิมโจมตีแรงกว่าเดิมและขจัด buff ของศัตรูด้วยเป็นอะไรที่ค่อนข้างปั่นป่วนแล้วก็ น่ากลัวนะครับผมซึ่งจะทำให้ชีวิตคุณ ง่ายขึ้นเยอะในกรณีที่น้องเป็น ซี สอง นั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนแบบรู้สึกว่าเอ้ยราเชลกับรูดี้ผมสุดอยู่แล้วนะครับ ผมเลือกวานิซ่า ถ้าในกรณีที่น้องวานิซ่าเป็น ซี หก ครับศัตรูทั้งหมดครับ เมื่อ skill ของตนทำงาน หนึ่ง ครั้งครับ จะได้รับ เวทเบาบาง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อัตราสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn เรียกง่ายๆครับว่าเบาบางเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูโดนความเสียหายเวทเนี่ยแรงขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนตัวละครน้องราเชลที่เป็นสายกายภาพ และที่สำคัญอัตราสำเร็จครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกง่ายว่า skill เนี่ยติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวละครโดนอยู่แล้วครับ ลดป้องกันครับ โอ้โห ยังไงก็จุกๆนะครับผมซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวละครน้องเนี่ยก็จะทำให้ทีมเวทเนี่ยทำ damage ได้แรงยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ สาม ตัวแรกที่ผมได้นำก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับลำดับที่ผมเลือกนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมจะเลือกน้องราเชล รูดี้ แล้วก็จบท้ายด้วยวานิซ่าแต่ถ้าเราไม่ได้เรียกว่าจะทำทีมถึบก็จะเอาไปตัวที่สองเนี่ยจะเป็นวานิซ่านะครับอย่างน้อยอ่ะ ซี หก วานิซ่าเนี่ยก็คุ้มค่ากับการใช้งานมากที่สุดนะครับผมส่วนตัวละครอื่นๆล่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไอรีน เดลโลน สไปค์ เจฟ แล้วก็คริสเราเอาไว้ใช้ในบทบาทอะไรกันบ้างครับเรามาพูดถึงตัวละครที่ระดับต่อมากันหน่อยละกันครับนั่นก็คือในส่วนของตัวละครที่มีไว้ในอดีตนะครับแล้วก็อาจจะได้ใช้งานบ้างแล้วก็ไม่ได้ใช้งานบ้างก็แล้วแต่คอนเทนต์ที่ได้ใช้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม ตัวหลักๆครับก็คือเริ่มต้นด้วยคริสนะครับสำหรับตัวละครคริสนะครับตัวเกมมีตู้ pick up อยู่แล้วนะครับที่มันเพิ่งผ่านไปนะครับไม่แน่ใจว่าใครๆหลายๆคนเริ่มสุ่มกันหรือยังนะครับเพราะว่าตัวคริสเนี่ยตัวเกมได้มีการ re skill นะครับ re skill รีความสามารถเรียกง่ายว่าเพิ่มในส่วนของสถานะต่างๆเพิ่มเติมแต่ลดในส่วนของความเสียหายจากปกติที่เขามีความเสียหายของเขาอยู่ระดับนี้ลดลงมาครับแต่เพิ่มฟังก์ชันอื่นๆถ้าเพื่อนเล่นในส่วนของทีมเดสนะครับก็สามารถหาคริสมาได้คริสนะครับในกรณีที่เป็น ซี สอง อ่าจะ reset cooldown skill เมื่ออมตะทำงานจะคล้ายๆในส่วนของตัวละครแทโอนะครับที่เวลาแบบตายปุ๊บอ่ะ reset ในส่วนของ skill นะครับอยู่ได้สอง turn แต่อย่าลืมไปว่านะครับคริสเนี่ยจะเป็นตัวละครทีมเดสนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆมีองค์ประกอบของทีมเดสครบนะครับก็สามารถใช้ได้แต่ถ้ามีน้องอากิล่านะครับมีจูฟี่อยู่แล้วคือคริสก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาเร็วขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นหรือจะลองก็สามารถลองได้นะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะเล่นทีมเดสอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวสำคัญสำคัญของทีมเดสเนี่ยผมยังไม่ยังมีไม่ครบนะครับก็จะเก็บไว้ก่อนแต่ถ้าใครอยากจะปั้นนะครับในกรณีที่เป็น ซี หก เนี่ยเดสจะอยู่ที่อัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สาม turn นะครับก็จะทำให้อัตราการเก็บดาวคุณเนี่ยง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับความสามารถของตัวละครคริสนั่นเองนะครับตัวละครต่อมาครับผมนั่นก็คือในส่วนของเดลโลนเดลโลนนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครครับที่มีความสามารถน่าสนใจมากๆครับและเหมาะสำหรับทีมสายกายภาพนะครับถ้าอยากจะทำให้ตัวละครใคร นะครับตีแรงนะครับก็เอาเดโลนลงมา แต่ในส่วนนี้ครับจะต้องบอกเพื่อนก่อนนะว่าในกรณีที่เป็น ซี สอง ครับเมื่อจำนวนศัตรูด้วยความเสียหายตรงจาก skill ดังกล่าวครับ skill จะถูกบังคับทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของตัวเขาและที่สำคัญครับตัวเขาเนี่ยเหมาะสำหรับเอามาจ่ายใบมากๆครับเพราะว่าอัตราใบเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพเป็น หกสิบ เนี่ยติดแทบจะบ่อยมากๆถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงมีไว้ติด ไอ ดี ไม่ได้แย่นะครับแต่ถ้าเอาถึงขั้นสุดที่เป็น ซี หก เลยนะครับในกรณีที่เป็น ซี หก ครับก็เป็นความเสียหายทั้งหมดไม่มีผลเมื่อพันธมิตรตายนะครับโจมตีหนึ่งครั้งเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อพันธมิตรตายครับต่อเนื่องสอง turn ในส่วนนี้ครับก็จะเหมาะสำหรับทีมสายกายภาพมากๆครับในกรณีที่แบบไอ้ตัวก่อนๆเนี่ยเพื่อนๆมีครบอยู่แล้วปั้นสุดอยู่แล้วหรือว่าใกล้ครบอยู่แล้วเศษที่เหลืออยากจะเลือกตัวละครอะไรเดียวโลนก็เป็นอีก choice ในระดับต่อมาที่น่าสนใจพอสมควรนะครับผม ส่วนตัวละครต่อมานะครับนั่นก็คือตัวละครไอรีนนะฮะสำหรับตัวละครไอรีนนะครับผมก็จะเป็นตัวละครทีมสายกายภาพเช่นเดียวกันครับมีความสามารถในการคืนชีพนะทุกคนมีไฟช็อตสถานะต่างๆเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนในส่วนของ skill กันหน่อยละกันอ่าในส่วนของการปลด C กันหน่อยละกันครับก็ถ้าเป็น ซี สอง เนี่ยจะเพิ่มทะลวงขึ้นมานะครับผมส่วน ซี สอง ก็จะมี skill ทะลวงทั้งสอง skill เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทพอัศนีพิโรธกับเปลวฟ้าจากสวรรค์นะครับและก็ในกรณีที่เป็น ซี หก ครับอัตราไฟช็อตเนี่ยจะเพิ่มเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนความสามารถอื่นๆครับผมรู้สึกว่าค่อนข้างกลางๆนะครับเป็นตัวที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปลด C อะไรขนาดนั้นแล้วก็มีไว้ก็อาจจะได้ใช้บ้างบางคอนเทนต์แล้วก็เราไม่ได้เป็นที่จะต้องเอาตัวเขาเนี่ยมาใช้งานขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าเขายังไม่ได้แบบมีบทบาทในการเติมเต็มแต่ถามว่ามีไว้ใน ไอ ดี ก็ไม่ได้แย่นะครับเอามาไว้บิวทีมสายกายภาพหรือว่าเอามาสลับตำแหน่งของทีมสายกายภาพในการใช้งานก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครต่อมากันหน่อยละกันครับผมก็จะเหลือในส่วนของตัวละครสไปค์แล้วก็เจฟนะครับขอพูดถึงในส่วนของตัวละครสไปค์กันหน่อยละกันครับมีข่าวมานะครับว่าตัวละครสไปค์เนี่ยอาจจะมีการรีในส่วนของ skill ความสามารถของตัวละครเขาเพราะว่าในส่วนของคริสมีการรีเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าลด damage แต่เพิ่มคุณสมบัติตัวคริสก็อาจจะเป็นในรูปแบบนั้นนะครับซึ่งถ้าเราไม่รู้จะเลือกอะไรแล้วโอ้โหแบบทุกตัวมีครบหรือว่าสุดอยู่แล้วเลือกสไปได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยตัวอื่นยังมีไม่ครบตัวนี้เอาไว้ท้ายๆเลยหรือเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบเลือกขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะเลือกเผื่ออนาคตก็ไม่ได้แย่แต่ผมรู้สึกว่าเอาตัวที่เราใช้งานบ่อยที่สุดก่อนและรู้สึกว่าเลือกมาแล้วได้ใช้เป็นตัวหลักๆเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวเจฟนะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไว้ใช้ในคอนเทนต์สงครามเบ็ดเสร็จนะครับสำหรับใครที่จะทำทีมหลายๆทีมตัวละครเจฟก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ควรมีไว้นะครับเพราะว่า ในการปลด C เขาได้อะไรบ้างครับในกรณีที่เป็น ซี สอง ครับคุ้มกันการเคลื่อนไหวต่อเนื่องสาม turn ซี หก ครับเผาไหม้เปลี่ยนเป็นหนวดมังกรครับที่สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในทุกๆ turn เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นในส่วนของการโต้กลับศัตรูนะครับทำความเสียหายใส่ศัตรูหรือความเสียหายที่แบบเผาไหม้อะไรประมาณนี้ครับผมว่าเจฟก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจแต่เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นในคอนเทนต์รูปแบบของการ พี วี พี มากกว่าถ้าเราไม่ได้สาย พี วี พี อยู่แล้วนะครับไม่ได้จะต้องการทำอันดับอะไรขนาดนั้นแค่เอาให้อันดับสูงๆเพื่อเอาเพชรในแต่ละครั้งที่ตัวเกมรีก็พอนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบปั้นเขาเร็วขนาดนั้นนะครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Seven Knights แจกฟรี เจ็ด วันต่อเนื่องเลือกใคร ซี สอง ซี หก คุ้มที่สุด ซึ่งในส่วนนี้ครับมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวละครเหล่านี้ถ้าเราเลือกมาแล้วมันได้ใช้จริงๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับเรานะครับ ผมก็จะแบ่งเป็น tier S A B C ตามที่ผมอธิบายไปในต้นคลิปนะครับผมโดยที่ตัวละครที่แนะนำสุดๆจริงๆ ก็จะเป็นในส่วนของตัวละครราเชล วาเนซ่า ลูดี้นะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของคริสเดลโลน ไอรีนรองลงมาอีกครับก็จะเป็นเจฟ แล้วก็สไปซ์ซึ่งในส่วนนี้ครับตัวทีมของเพื่อนๆเนี่ยขาดตัวละครอะไร ตัวละครไหนปั้นสุด และคุ้มกับการใช้งานกับทีมเพื่อนๆมากที่สุด ก็เลือกตัวละครนั้นสำหรับ part นี้ผิดพลาดไปการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัย เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง และอยากให้เลือกตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ